ก็สวัสดีนะครับผมชอบเล่นเกมนะ คลิปนี้ก็จะมาคราฟปืนตะขอนะครับลูกดอกตะขอนะคราฟได้ที่เลเวล47นะครับ มันจะสาวตัวเราไปนะให้ถึงอีกฝั่งหนึ่ง ก็คราฟได้ที่โต๊ะสมิธนะเนี่ย ตะขอ ผมจะคราฟไป มันใช้ไม่เยอะหรอกมันใช้แค่2อันแค่นั้นแหละคือผมจะเอาไป ลงถ้ำหิมะไง มันจะมีสองทางเข้าไง นี่ครับก็ใช้เป็น X-Bow นะ เป็นการยิงตะขอ ผมจะลองยิงให้ดูแล้วกัน นี่ แล้วก็ยิงไป แล้วก็สาวไปกดปุ่มโจมตีนะเป็นสาวตัวเองเข้าไปนะ ประมาณนี้ เห็นไหม เท่ดีเหมือนกันนะ โอเคเราก็มาถึงถ้ำแล้วนะ ถ้ำมันก็อยู่ตรงนี้นะ อันนี้เป็นถ้ำที่ลงง่ายนะมีแค่ ปืนตะขอเนี่ย ลูกดอกตะขอนะ ไม่ยากนะเราก็ ชิดขวาอย่างเดียวถ้ำนี้ ขวาขวาอย่างเดียวเลย เราก็ชิดขวาไป ตามทางนี่แหละชิดขวาขวาอย่างเดียวไม่มีหลงครับถ้ำนี้ง่าย นี่พอถึงตรงนี้นะเราก็ยิงปืน ยิงลูกดอกตะขอไป ที่หินฝั่งนู้นแล้วก็สาวตัวไป โอเค นี่ปะเราก็เจออาร์ติเฟกต์แล้ว ถ้ำหิมะลงง่าย ถ้ำน้ำแข็งเนี่ยลงง่ายปะเราก็เจอละเราก็เก็บมา ขากลับก็เหมือนเดิมเลย เราก็ยิงไปที่ ฝั่งนั้นแล้วก็สาวไป แล้วก็ปล่อย ก็ต้องปล่อยทางซ้ายมือนะซ้ายมือจะมีปุ่มปล่อยอยู่ กลับก็ชิดซ้าย ชิดซ้ายอย่างเดียว โอเค ชิดซ้าย เห็นไหมจบแล้ว ง่ายๆครับไม่ต้องทำคลิปยาว ลงง่ายๆ ทำง่ายๆบอกง่ายๆครับ ไม่ต้องเยอะครับ เดี๋ยวเก็บไป ตัวนี้ก่อน Skill ของยุงนี่เยอะมากนะ คือถ้าเราจะเลื่อนเปลี่ยน skill นี่ก็คือแบบว่าเราก็เลื่อนปุ่มโจมตีไปทางขวามือนะ skill มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ นี่อันนี้ก็คือ หยอดนะหยอดยาง <laughs> ไม่รู้เหมือนกันหยอดอะไร อันนี้เราก็เลื่อนไปอีกทีมันก็จะเป็นยิงรัว อันนี้คือเลื่อนไปอีกทีเลื่อนขวาอีกทีมันก็จะเป็นแบบนี้นะคล้ายๆยิง RPG อ่ะ เนี่ย มันจะล็อกไว้แล้วเราก็ยิงไปปุ้ม โอเคก็ประมาณนี้นะ skill ยุง เยอะนะ skill เยอะเนี่ยแต่ skill นี้ถ้าโดนนะมันจะแรง แล้วเหมือนว่าตัวมันจะแข็งนะ เห็นปะแรง แป๊บเดียวตุย แค่ตีธรรมดามันก็แรงนะแต่ยุงตัวนี้ผม เน้นนี่ไงเน้นบินเร็วอย่างเดียว โอเคประมาณนี้ นี้ผมก็มาเจอม้าพอดี ขอม้าสักตัวแล้วกันเวลสูงอยู่นะ70กว่านะ โอเค จับม้าก็มันไม่เหมือนใน PC นะครับคือใน PC มันต้อง ขี่ใช่ปะล่ะแล้วก็เทม แต่อันนี้เราต้องเดินตามตูดม้านะ แล้วรอม้าหิวเราถึงเทมได้ ไว้เดี๋ยวผมทำคลิปเต็มมาให้ดูแล้วกัน โอกาสหน้านะ ถ้าอยากดูก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับฝากติดตามผมไว้ ช่องผมมีประโยชน์นะ โอเคสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับไว้เจอกันใหม่ รู้เรื่อง